สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jao mae Nan tarot ค่ะ แนนขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงดูดวง สิบสอง ราศีประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งการดูดวง สิบสอง ราศีแนนจะใช้ไพ่ทาโร่ในการทำนายเป็นวิธีการทำนายของช่อง Jao mae Nan tarot เองค่ะซึ่งอาจจะทำนายเป็นสไตล์ของแนนเองการทำนายของ สิบสอง ราศีนี้แนนนับราศีเป็นแบบไทยค่ะทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะฝากให้ทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆให้ด้วยนะคะเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะแล้วไปรับชมรับฟังการทำนายแต่ละราศีได้เลยค่ะสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายของราศีเมษนะคะในระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาคมนะคะทำนายประจำเดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะการทำนายของแนนนะคะเป็นการทำนายดวงทั่วไปนะคะก็คือการงานการเงินความรักสุขภาพนะคะมาฟังสถานการณ์ทั่วไปของชาวราศีเมษนะคะในเดือนนี้นะคะว่าเป็นยังไงนะคะ King of Wands The Chariot The Hangman หกเหรียญ แปดไม้ หกถ้วย The Wheel หรือ The Wheel of Fortune นั่นเองนะคะ Justice The Tower สามไม้ สี่ไม้หรือสี่กระทานะคะ Knight of Wands ตัวคุณนะคะในเดือนนี้ของชาวราศีเมษนะคะเป็นคนที่นะคะทำงานเก่งมากเลยนะคะรู้จักการที่ บริหารงานได้ดีนะคะแล้วก็เป็นคนที่นะคะ สามารถนะคะเอาตัวรอดได้ทุกสถานการณ์นะคะสามารถที่จะผ่านปัญหาได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะเป็นคนที่นะคะประสบความสำเร็จในเรื่องงานขึ้นแปดคทาอาจจะได้ รับโปรโมทในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะผลงานนะคะเข้าตากรรมการนะคะและเป็นคนที่มีความยุติธรรมนะคะจัดการหรือตัดสินใจนะคะคือในการที่ตัดสินใจนั้นของคุณนะคะก็คือมีความยุติธรรมนะคะรู้ว่าอันไหนถูกอันไหนผิดนะคะ ระวังเรื่องอารมณ์นะคะในเดือนนี้คุณอาจจะมีความที่แบบว่างานเยอะหรือทำให้คุณนะคะหงุดหงิดง่ายทำให้คุณอาจจะ ลืมตัวหรือหลงตัวเองนะคะอาจจะทะเลาะกันกับเพื่อนร่วมงานหรือว่าลูกน้องบริวารหรือเจ้านายก็ตามนะคะอาจจะทำให้ถึงขั้นแบบแตกหักกันได้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะให้คุณนะคะระวังนะคะเรื่องอารมณ์ของตัวเองมากๆนะคะเพราะว่า อาจจะด้วยความเครียดหรือว่าด้วยความที่กังวลในของงานหรือว่าในเนื้อหางานนะคะทำให้คุณอารมณ์ไม่นิ่งนะคะทำให้คุณอาจจะ ทะลุทะลวงออกมาได้ หรือว่าอาจจะทำอะไรที่มันแบบเกินคาดการไม่ถูกนะคะทำให้คุณนะคะอาจจะพลาดโอกาสดีๆจากที่คุณอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะหรืออาจจะผลงานที่เข้าตามกรรมการนะคะคุณอาจจะเสียการทรงตัวด้วยอารมณ์ของคุณก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นให้คุณนิ่งๆนะคะแล้วก็นะคะความมั่นคงของคุณนะคะมันขึ้นสีไม้นะคะมีความมั่นคงในชีวิตนะคะเดือนนี้คุณนะคะจะทำอะไรนะคะคุณก็อาจจะมีความมั่นคงนะคะแล้วก็ เป็นเดือนที่คุณนะคะหยิบจับอะไรนะคะก็จะทำให้คุณนะคะ มั่นคงนะคะแล้วก็เริ่ม สิ่งใหม่ๆได้นะคะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจของตัวเองหรือว่าเป็นงานประจำก็ตามนะคะก็จะทำให้งานของคุณนะคะมีความมั่นคงแล้วก็อยู่ได้ด้วยตัวของ องค์กรนั้นนะคะเพราะว่าองค์กรนั้นอาจจะมีความมั่นคงหรือว่างานเสริมของคุณอาจจะมีความมั่นคงในการเริ่มต้นทำนะคะหรือทำออกมาแล้วมันจะดีหรือปังนะคะทำให้คุณนะคะได้ เม็ดเงินเป็นกอบเป็นกำนะคะส่วนมากนะคะเดือนนี้คุณอาจจะได้เดินทางนะคะไปเที่ยวต่างถิ่นต่างที่นะคะอาจจะช่วงนี้เป็นสถานการณ์โควิด สิบเก้า คุณก็น่าจะเที่ยวต่าง จังหวัดไปก่อนนะคะต่างประเทศก็คือยังนะคะคุณจะได้ไปท่องเที่ยวนะคะได้ไปเปิดหูเปิดตาหรือว่า อาจจะไปเที่ยวกับแฟนหรือไปเที่ยวกับครอบครัวนะคะหรืออาจจะไปไหว้พระทำบุญอะไรอย่างเงี้ยนะคะเสริมบุญตัวเองนะคะแล้วก็นะคะเพื่อนเก่ามิตรสหายเก่านะคะอาจจะมาคุยกับคุณหรือว่าอาจจะมาทักทายถามสารทุกข์สุขดิบกันนะคะเพื่อนก็จะเข้ามานะคะเพื่อนเก่าหรือเพื่อนสมัยเรียนนะคะอาจจะ คิดถึงกันนะคะเขาก็เลยอยากติดต่อมาหาคุณนะคะก็อาจจะได้เจอกันนะคะในเดือนนี้นะคะถ้าไม่เจอเพื่อนเก่าหรือแฟนเก่าหรือคนคุยก็ได้นะคะประมาณนี้นะคะเขาอาจจะกลับมาคุยกับคุณนะคะคุณก็รู้สึกว่าเฉยๆนะคุณก็ไม่ได้อะไรแต่คุณนะคะจะมุ่งเรื่องงานมากกว่านะคะโอเคมาดูเรื่องของการเงินเลยค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ Ace of Pentacles King of Wands The Moon การเงินของคุณนะคะเดือนนี้นะคะไปเรื่อยๆนะคะเป็นคนที่มีเงินเก็บนะคะแล้วก็เป็นคนที่เก็บเงินเก่งนะเป็นคนที่รู้จักการใช้เงินนะคะรู้ว่าอันไหนที่เราหายากอันไหนที่หาไม่ยากเนาะรู้จักคุณค่าของเงินก็เลยทำให้คุณนะคะมีเงินเก็บเหลือใช้นะคะไม่เดือดร้อนเรื่องเงินนะคะสามารถ บริหารเงินไปได้ด้วยดีนะคะในเดือนนี้นะคะแล้วก็รู้จักอดออมนะคะการที่คุณอดออมเงินหรือเก็บเงินนะคะมันทำให้คุณงอกเงยนะคะมันทำให้คุณต่อยอดไปแบบว่าสวยงามและดีนะคะการเงินของคุณเดือนนี้นะคะก็ไม่น่ากังวลนะคะก็คือสามารถหมุนหรือบริหารเงินไปได้ด้วยดีนะคะด้วยตัวของคุณเองนะจ๊ะ มาดูนะคะว่าเรื่องของ การงานนะจ๊ะ The Hermit แปดดาบ แนนอาจจะดูสลับกันนะ <laughs> มันต้องเป็นการงานก่อนการเงิน อันนี้มาการ เงินก่อนการงานอ่ะการงานนะคะ การงานของคุณนะคะ คุณรู้สึกเครียดนะ รู้สึกกังวลนะคะ กลัวว่างานจะออกมาไม่ได้ดีพอ หรือผลงานไม่ดีพอนะคะ เป็นคนที่จริงจังในเรื่องของงานนะคะ เป็นคนที่เครียดกับงานนะคะ แต่คุณนะคะมีสตินะคะ มีความที่แบบว่าเก่งฉลาดมีไหวพริบ มีความคิดที่ดีอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถหาทางออกของงานได้ดีนะคะ สามารถจัดการกับปัญหาได้ดีนะคะ ทำให้ผ่านพ้นไปได้นะคะ ในเดือนนี้ ถึงคุณจะเครียดหรือกังวล ถึงคุณจะเจองานหนักแค่ไหนนะคะ หรือว่ามีความกดดันแค่ไหนนะคะ แต่คุณก็สามารถจัดการกับอารมณ์ตัวเองได้ดีนะคะ แล้วก็สามารถผ่านพ้นในเรื่องของงานผ่านไปในเดือนนี้ได้นะจ๊ะ มาดูนะคะในเรื่องของความรักนะ ความรักนะคะ คน โสดกับคนมีคู่นะคะ มาดูคนโสดก่อนเนาะ The Fool สิบไม้ The Magician คนโสดนะคะ อืม รู้สึกว่าคุณนะคะ ไม่ค่อยจะสนใจในเรื่องของความรักเท่าไหร่นะคะ คุณมุ่งหน้าแต่ทำงานอย่างเดียวนะคะ คุณหาเงินอย่างเดียว คุณคิดว่าเมื่อคุณมีเงินความรักจะเข้ามา คุณคิดอย่างนั้นนะคะ ถ้าจะมีเงินก็ต้องทำงาน เพราะฉะนั้นคุณก็เลยคิดว่าคุณมุ่งทำงานก่อนนะคะ หรืออีกในหนึ่งก็คือว่าคุณไม่สนใจความรักเลยนะคะ คุณคิดว่า ความรักมันอาจจะเป็นอุปสรรคในการทำงานนะคะ อาจจะทำงานไม่เต็มที่หรือว่าแบ่งเวลาไปให้ความรักนะคะ คุณก็เลยรู้สึกว่าคุณยังไม่อยากจะมีความรักนะคะ คุณอยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวก่อนนะจ๊ะ อันนี้ก็คือคนโสด มาดูคนมีคู่นะคะ คนมีแฟนหรือว่าคนแต่งงานแล้วนะคะ เป็นยังไง Page of Wands สิบเหรียญ The Star ว้าว เดือนนี้ของคุณนะคะ คนมีคู่นะคะ คนแต่งงานแล้วหรือคนมีแฟนนะคะ เป็นความรักที่ดีๆให้กันนะคะ เป็นความรักที่สดชื่นสดใสนะคะ มอบความรักที่ดีๆให้กันนะคะ แล้วก็อาจจะได้ไปเที่ยวกันเป็นครอบครัว หรือว่าอาจจะไปเที่ยวกันต่างจังหวัดเพื่อเสริม มิตรภาพ หรือว่าเพื่อเติมมิตรภาพให้คุณนะคะ มีความสัมพันธ์ที่ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นความรักที่มีแต่ให้นะคะ แล้วก็เติมเต็มซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็ อาจจะมีของขวัญหรืออาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์กันนะคะ ภายในเดือนนี้นะจ๊ะ ความรักของคุณนะคะ คนมีคู่ของราศีเมษนะคะ ก็รู้สึกว่าไม่มีอุปสรรคอะไรนะคะ มีความสุขซึ่งกันและกันนะคะ รักกันยืนยาวนะคะ รักกันมากนะคะ เหมือนแบบว่า เป็นเดือนที่หวานน่ะ เออ เป็นเดือนที่หวานมากๆนะคะ ทั้งๆที่ผ่านวันวาเลนไทน์แล้วนะคะ เดือนนี้ เดือนนี้เป็นเดือนมีนาแล้วนะคะ ก็ยังมีความรักที่หวานให้กันนะเนาะ เออ เป็นความรักที่เข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ โอเค ไปต่อกันเรื่องของ สุขภาพนะจ๊ะ สุขภาพของคุณเป็นยังไง สิบดาบ แปดเหรียญ สองเหรียญ สุขภาพของคุณนะคะ น่าจะเป็นเกี่ยวกับการที่อาจจะยกของหนักหรือว่าทำงานหนักนะคะ อาจจะมีการขั้นเนื้อขั้นตัวนะคะ อาจจะเป็นไข้นะคะ ไม่สบายนะคะ แล้วก็อาจจะมีการแบบว่าทางเดินหายใจหายใจไม่สะดวก อาจจะเป็นภูมิแพ้ก็ได้นะคะ ให้คุณระมัดระวังนะคะ ถ้าคุณไม่สบายก็ให้ไปเช็คร่างกายหรือไปหาหมอนะคะ อย่ามัวแต่ทำงานเยอะหาตังค์อย่างเดียวนะคะ ทำให้ร่างกายตัวเองนะคะทรุดโทรมหรือสุขภาพไม่ดีได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การที่เราจะมีชีวิตที่ดีนะคะ สุขภาพก็ต้องสำคัญเช่นกันนะคะ ถ้างั้นเราก็จะไม่มีแรงทำงานเนาะ เพราะฉะนั้นก็จบแล้วนะคะ ในการทำนายของราศีเมษนะคะ ทุกคนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เพราะว่าการทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายของสไตล์แนนเองนะคะ ซึ่งอาจจะแปลกแหวกแนวไปนะคะ แต่ก็ให้ทุกคนนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายของแนนด้วยนะคะ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กิ้งกิ้งแจ้งเตือนว่าคลิปนี้แนนมาแล้วนะคะ ก็จะได้ดูกันเนาะ เพราะฉะนั้นไปแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย